สวัสดีค่ะวันนี้ทางทีมงานของเราขอนำเสนอตำนานเก่าแก่ที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน คือตำนานพญานาคหรือพญานาคาพญานาคเป็นสัตว์ในตำนานที่หลายคนยังหาคำตอบไม่ได้ บ้างก็ว่ามีอยู่จริงบ้างก็ว่าไม่มีจริง แต่ว่าในปัจจุบันก็ยังคงมีข่าวว่าพบเจอพญานาคกันอยู่เรื่อยๆเป็นระยะระยะบางคนเชื่อหรือถึงกับงมงาย แต่ในทางกลับกันบางคนก็ยังคงค้างคาอยู่ในใจว่าสิ่งที่พวกเขาเจอนั้นมันคืออะไรกันแน่ วันนี้ทางเราได้รวบรวมเอาตำนานความเชื่อต่างๆที่เกี่ยวกับพญานาคมาไขข้อข้องใจให้คุณได้รับรู้กันค่ะ ตำนานพญานาคนาคหรือพญานาคงูใหญ่มีหงอนสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ความมีวาสนา และนาคยังเป็นสัญลักษณ์ของบันไดสายรุ้งสู่จักรวาลนาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องน้ำบางแห่งก็ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้า พญานาคตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคมีความเก่าแก่มากดูท่าว่าจะเก่ากว่าพุทธศาสนาอีกด้วย สืบค้นได้ว่ามีต้นกำเนิดมาจากอินเดียใต้ ด้วยเหตุจากภูมิประเทศทางอินเดียใต้เป็นป่าเขา จึงทำให้มีงูอยู่ชุกชุมและด้วยเหตุที่งูนั้นลักษณะทางกายภาพคือมีพิษร้ายแรง งูจึงเป็นสัตว์ที่มนุษย์ให้การนับถือว่ามีอำนาจ ชาวอินเดียใต้จึงนับถืองูในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีตำนานเรื่องพญานาคอย่างแพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือ เมืองบาดาลและเชื่อกันว่าเคยมีคนเคยพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูขนาดใหญ่ และเมื่อไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขงควรยกมือไหว้เพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลักษณะของพญานาค ตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือพญานาคนั้นมีลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่มีหงอนสีทองและตาสีแดงเกล็ดเหมือนปลามีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมีบ้างก็มีสีเขียวบ้างก็มีสีดำหรือ บ้างก็มี7สีและที่สำคัญคือนาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียวแต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมี3เศียร 5เศียร 7เศียรและ9เศียรนาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศษนาคราชอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์ของพระวิษณุนารายณ์พรหมนาถณเกษียรสมุทรอนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมามีความยาวไม่สิ้นสุดมีพันศีรษะพญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบกเกิดจากครรภ์และจากไข่มีอิทธิฤทธิ์ สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์รูปร่างสวยงาม ความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณสมบัติพญานาคหรืองูใหญ่มีหงอนในตำนานของฝรั่งหรือชาวตะวันตกถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลส ความชั่วร้ายตรงข้ามกับชาวตะวันออกที่ถือว่างูใหญ่พญานาคมังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังอำนาจชาวฮินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำเช่นอนันตนาคราช ที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์พญานาคงูใหญ่มีหงอนสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ความมีวาสนาและบันไดสายรุ้งสู่จักรวาลเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีล บำเพ็ญภาวนาศรัทธาในพุทธศาสนาไม่เบียดเบียนผู้อื่นเราจะพบเห็นเป็นรูปปั้นหน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆบันไดขึ้นสู่วัดในพุทธศาสนาภาพเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธอีกมากมายพญานาคแปลงกายได้ ถึงแม้จะเนรมิตกายเป็นอะไรก็ได้ แต่ในสภาวะห้าอย่างนี้จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เช่นเดิม คือขณะเกิดขณะลอกคราบขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาคขณะนอนหลับโดยไม่มีสติและที่สำคัญตอนตาย ก็กลับเป็นงูใหญ่เหมือนเดิมพญานาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือบาดาลคนโบราณเชื่อว่าเมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลกก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่าที่ ที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดิน1 โยชน์หรือ16 กิโลเมตรมีปราสาทราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ที่มีอยู่ถึง7ชั้นเรียงซ้อนๆกันชั้นสูงๆก็จะมีความสุขเหมือนสวรรค์พญานาค สามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้แปลงกายแล้วผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้เมื่อนาคตั้งท้องจะออกลูกเป็นไข่เหมือนงูมีทั้งพันเศียรเดียว3 5และ7เศียรสามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลกจนถึงสวรรค์ในทุกตำนานมักจะกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ที่จะแปลงกายเป็นอะไรตามที่คิดตามสภาวะเหตุการณ์นั้นๆจะเห็นว่า พญานาคหรืองูใหญ่นั้นมีความเป็นมาและถิ่นที่อยู่เป็นสัดส่วนในภพหนึ่งต่างหากจะมีเป็นบางครั้งที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ พญานาคเป็นทั้งเอกลักษณ์ของความดีและความไม่ดีความเชื่อเกี่ยวพันกับชีวิตน้ำธรรมชาติพญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำ นาคให้น้ำ เป็นเกณฑ์ที่ชาวบ้านรู้ และเข้าใจดีที่ใช้วัดในแต่ละปีจำนวนนาคให้น้ำมีไม่เกิน7ตัว ถ้าปีไหนอุดมสมบูรณ์มีน้ำมากเรียกว่า นาคให้น้ำ1ตัว แต่หากปีไหนแห้งแล้งเรียกว่าปีนั้น มีนาคให้น้ำ7ตัว จะวัดกลับกันกับจำนวนนาคก็คือที่น้ำหายไปเกิดความแห้งแล้งนั้นก็เพราะพญานาคเกี่ยงกันให้น้ำแต่ละตัวจึงกลืนน้ำไว้ในท้องไม่ยอมพ่นน้ำลงมา เกี่ยวข้องกับคนไทยเรามักจะเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับนาคได้เสมอ ในงานจิตรกรรมประติมากรรมและหัตถกรรมนาคเป็นส่วนประกอบที่สำคัญทางสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะตามอาคารวัดต่างๆหลังคาอาคารที่สร้างขึ้นสำหรับสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันศาสนสถานตามคตินิยมที่ว่านาคยิ่งใหญ่คู่ควรกับสถาบันอันสูงส่ง เช่นนาคสะดุ้งที่ทอดลำตัวยาวตามบันไดนาคลำยองที่ทำเป็นป้านลมหลังคาโบสถ์ ที่ต่อเชื่อมกับนาคสะดุ้งนาคเบือนนาคจำลองและนาคทันคันทวยรูปพญานาคพญานาคกับตำนานในพระพุทธศาสนาตามตำนานพญานาคมีอยู่ก่อนสมัยพระพุทธเจ้าแล้ว ดังเช่น หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมพิเศษแล้ว ได้เสด็จไปตามเมืองต่างๆเพื่อแสดงธรรมเทศนามีครั้งหนึ่งได้เสด็จออกจากร่มไม้อธุปานิโครธะไปยังร่มไม้จิกชื่อมุจลิน ทรงนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วัน คราวเดียวกันนั้นมีฝนตกพรำๆประกอบไปด้วยลมหนาวตลอด7 วันได้มีพญานาคชื่อมุจลินเข้ามาวงด้วยขด7 รอบพร้อมกับแผ่พังพานปกพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อจะป้องกันฝนตกและลมมิให้ถูกพระวรกายหลังจากฝนหายแล้ว คลายโขนดออกแปลงเพศเป็นมานพมายืนเฝ้าที่เบื้องพระพักตร์ด้วยความศรัทธาอย่างแรงกล้าความเชื่อดังกล่าวทำให้ชาวพุทธสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกแต่มักจะสร้างแบบพระนั่งบนตัวพญานาค ซึ่งดูเหมือนว่าเอาพญานาคเป็นบัลลังก์เพื่อให้เกิดความสง่างามและทำให้คิดว่าพญานาคคือผู้คุ้มครองพระศาสดานาคสะดุ้งที่ราวบันไดโบสถ์นั้นได้สร้างขึ้นตามความเชื่อถือบันไดนาคก็ด้วยความเชื่อดังกล่าว แม้ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ก็โดยบันไดแก้วมณีสีรุ้งที่เทวดาเนรมิตขึ้นและมีพญานาคจำนวนสองตนเอาหลังหนุนบันไดไว้ความเชื่อในดินแดนต่างๆของไทยรูปพญานาคแกะสลัก ประดับราชรถพระโกศของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวัฒนา ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่โรงเมี้ยนโกศวัดเชียงทองหลวงพระบางในด้านของดินแดนสยามหรือประเทศไทยของเรานั้น ก็มีความเชื่อเรื่องนาคปรากฏอยู่มากมาย ภาคเหนือ มีตำนานเกี่ยวกับพญานาคอยู่เช่นกัน ดังในตำนานสิงหนวัติซึ่งเป็นตำนานเก่าแก่ของทางภาคเหนือเอง เมื่อเจ้าเมืองสิงหนวัติอพยพคนมาจากทางเหนือพญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรมพอตกกลางคืนก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองเป็นเมืองนาคพันสิงหนวัติต่อมายกทัพปราบเมืองอื่นได้และรวมดินแดนเข้าด้วยกันจึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนครต้นวงของพญามังราย ผู้ก่อกำเนิดอาณาจักรล้านนานั่นเอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนาคล้วนมีส่วนร่วมในตำนานอย่างชัดเจน เช่นผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงเชื่อว่าแม่น้ำโขงเกิดจากการหตัวของพญานาคนอกจากนี้ยังรวมถึงบั้งไฟพญานาค โดยมีตำนานว่าในวันออกพรรษาหรือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พญานาคแห่งแม่น้ำโขงต่างชื่นชมยินดี จึงเฮ็ดจุดบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้า จนกลายเป็นประเพณีทุกปีและเนื่องจากเชื่อว่าพญานาคเป็นเจ้าบาดาล เป็นผู้ให้กำเนิดน้ำดังนั้นเมื่อชาวนาจะทำพิธีแรกไถนาจึงต้องดูวันเดือนปี และทิศที่จะบ่ายหน้าควายเพื่อไม้ให้ควายลากไถไปในทิศที่ทวนเกล็ดนาคไม่อย่างนั้นการทำนาจะเกิดอุปสรรคต่างๆขึ้นนับว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อและเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งลุ่มแม่น้ำโขงที่แท้จริงเพราะลูกไฟประหลาด หรือที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคนี้เกิดขึ้นเฉพาะในเขตจังหวัดหนองคายเท่านั้นตามแนวแม่น้ำโขงไม่มีขึ้นที่อื่นแม้จะอยู่ตามริมแม่น้ำโขงเช่นกันจึงนับได้ว่าหนองคายกับเวียงจันทน์ สมัยก่อนนั้นการปกครองและการสร้างเมืองโดยพญานาคจึงได้รับอิทธิพลนี้เช่นกันถึงแม้ว่าจะถูกแยกการปกครองและแยกประเทศออกจากกันแต่ในความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์ก็เป็นพื้นที่เดียวกันตำนานประเพณีต่างๆของคนแถบลุ่มแม่น้ำโขงจะเกี่ยวข้องกับพญานาคกันทั้งนั้น เพราะพญานาคหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทางการเกษตรและความเป็นอยู่ของมนุษย์พญานาคกับตำนานปรัมปราของไทยใต้เมืองโพนพิสัยลักษณะของอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ด้านหัวเมืองจะมีลำห้วยหลวงไหลออกมา เรียกว่าปากห้วยหลวงตรงข้ามกับอำเภอโพนพิสัยคือบ้านโดนที่ขึ้นกับเมืองปากงึม ทุกวันนี้มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับเมืองบาดาลที่เชื่อว่าอยู่ใต้อำเภอโพนพิสัย ว่าในหน้าแล้งจะมีหาดทรายขึ้นกลางแม่น้ำโขง แต่บริเวณอำเภอโพนพิสัยหาดทรายนี้จะขึ้นอยู่ฝั่งลาว บริเวณบ้านโดน วันหนึ่งในหน้าแล้งตอนเที่ยงวัน ได้มีหญิงสาวชาวบ้านโดนคนหนึ่ง ได้ลงมาตักน้ำเพื่อไปดื่มโดยมีกระป๋องน้ำ หาบทะลุลงมาที่หาดทราย เพราะบริเวณนั้นมีน้ำออกบ่อ น้ำริน เมื่อลงมาแล้วได้หายไป ชาวบ้านลงมาเห็นแต่กระป๋องน้ำ หาบทะลุพ่อแม่ต่างก็ตามหากันแต่ไม่พบจนครบ7 วันเมื่อไม่เห็นลูกสาวและคิดว่าลูกสาวคงจมน้ำตายแล้ว จึงได้พร้อมกับญาติพี่น้องชาวบ้านจัดทำบุญอุทิศให้ ในตอนกลางคืนก็มีหมอลำสมโภชจนเวลาต่อมาเวลาประมาณเที่ยงคืนลูกสาวคนที่เข้าใจว่าจมน้ำตายก็ปรากฏตัวขึ้นที่บ้านขณะที่ชาวบ้านกำลังฟังหมอลำกันอยู่ ทำให้ญาติพี่น้องแตกตื่นกันเป็นอย่างมาก บางคนก็วิ่งหนีเพราะคิดว่าเจอผีหลอกเข้า สุดท้ายลูกสาวจึงได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลังจากที่ตั้งสติได้และแล้วญาติพี่น้องก็เข้ามาร่วมวงนั่งฟัง หญิงสาวเล่าให้ทุกคนฟังว่า วันนั้นอากาศร้อนมาก น้ำดื่มหมดโอ่งเมื่อลงไปเพื่อจะตักน้ำเมื่อวางกระป๋องน้ำ หากทะลุปรากฏว่าเห็นมีหมูเหมือนกับว่าได้ยกเท้าหน้าเรียกให้เข้าไปหา ตนได้เดินเข้าไปหาแล้วหมูตัวนั้นก็บอกว่าให้หลับตา จะพาลงไปเมืองบาดาล พอหลับตาได้สักครู่หมูตัวนั้นก็บอกให้ลืมตาเมื่อลืมตาขึ้นปรากฏว่าตนมาอยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเมืองมนุษย์มีดินมีบ้านเรือนเรียงรายกันอยู่แต่จะมีแปลกก็ตรงที่ทุกคนจะนุ่งผ้าแดง และมีผ้าพันศีรษะเป็นสีแดงเหมือนกัน โดยด้านหน้าจะปล่อยให้ผ้าแดงห้อยลงเหมือนกับหัวงู เมื่อเดินตามชายคนนั้นกลับร่างหมูกลายเป็นคน ก็มีชาวบ้านถามกันว่านำมนุษย์ลงมาทำไม เพราะกลิ่นมนุษย์ต่างกับเมืองบาดาล ชายคนนั้นก็บอกว่าพามาเที่ยวดูเมือง ได้เดินไปเรื่อยๆ เมื่อแหงนหน้ามองดูท้องฟ้ากลับปรากฏว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เหมือนสีขุ่นๆของน้ำชายคนนั้นได้บอกว่า นี่เป็นเมืองบาดาลและเป็นเมืองหน้าด่านส่วนตัวเมืองหลวงนั้นยังอยู่อีกไกล และชาวเมืองจะมีงานสมโภชเมื่อถึงวันออกพรรษาของเมืองมนุษย์ ซึ่งถือว่าตลอด3 เดือนที่เข้าพรรษานั้นเหล่าชาวเมืองที่นี่ ก็จะจำศีลปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า หลังจากที่เดินชมเมืองอยู่ไม่นาน ชายคนนั้นก็ได้นำขึ้นมาส่งโดยการเดินมาทางเดิมก็เป็นการเดินมาเรื่อยๆ แต่ได้ขึ้นมายืนอยู่บริเวณหาดทรายเหมือนเดิม แล้วก็ได้ขึ้นมาหาพ่อแม่นี้ จากการเล่าของลูกสาวพ่อแม่ญาติพี่น้องจึงได้จัดงานทำบุญทำพิธีสู่ขวัญ เพื่อเป็นการต้อนรับขวัญให้กับลูกสาว ต่อมาอีก7 วันลูกสาวก็ได้เจ็บป่วยและเสียชีวิตในที่สุด เหตุการณ์นี้สอบถามได้จากผู้เฒ่า ผู้แก่ชาวพลพิสัยคุ้มวัดศรีเกิดได้ ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังทางเราไม่ขอแนะนำให้ทุกคนเชื่องมงายค่ะ เชื่อในสิ่งที่เห็น เห็นในสิ่งที่เชื่อว่า วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบคุณและสวัสดีที่คอยรับฟังและรับชมคลิปของเราจนจบสวัสดีค่ะ